สวัสดีครับ วันนี้พบกับกระบดฮวงจุ้ยครับ วันนี้มาอ่านดวงกันนะครับ ดวงคนนี้ชื่อคุณมายครับ เกิดวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เวลาตีสามนะครับ เมื่อเราผูกโพยีแล้วนะครับ แปดตัวอักษร เราก็จะได้รูปดวงแบบนี้ครับ สำหรับดวงนี้นะครับ เป็น ดวงนะครับ เป็นคนธาตุไฟครับ โดยอัตลักษณ์ของธาตุไฟนี้ให้นึกถึงแสงพระอาทิตย์นะครับ ที่ สอดส่องนะครับไป ทุกๆที่นะครับ ลักษณะของธาตุนี้ก็จะหมายถึงเป็นคนที่ตรงต่อเวลานะครับ เพราะว่าแสงพระอาทิตย์จะขึ้นตอนเช้าและตกตอนเย็นนะครับ เป็นอะไรที่มีความเที่ยงตรงเสมอนะครับ แล้วก็ การที่แสงพระอาทิตย์ส่องไปทุกๆทิศทุกๆทางเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนเราได้รู้อะไรหลายๆอย่างนะครับ หรือที่คนมักจะชอบว่าเราชอบสอดรู้สอดเห็นนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคุณมายเป็นคนที่ไปชอบไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านนะครับ มันหมายถึงว่า คนอื่นๆชอบนำเรื่องต่างๆ หรือชอบมาพูดคุยกับเรานะครับ อาจจะมีการเล่า เรื่องของเพื่อนของเพื่อนแล้วมาให้เราฟังนะครับเราก็จะปฏิเสธการฟังก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับ เพราะนั้นก็คือ จะเป็นลักษณะเหมือนกับคนสอนรู้สอดเห็นตัวนี้นะครับ และคุณมายเองเนี่ยก็คือเป็นคนที่ให้ความอบอุ่น หรือเป็นคน ที่ให้ความช่วยเหลือกับผู้อื่นนะครับ เวลา ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับ และการที่เราช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยก็คือ เราทำได้ดีด้วยนะครับ เขาก็เลยชอบเข้ามาหาอะไร ชอบเข้ามาหา มาเรียกเรานะครับ ให้เราช่วยทำอะไรบ่อยๆ นั่นเองนะครับ และคุณมายเองก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมุ่งมั่นนะครับ เป็นคนเปิดเผยนะครับ แต่จะชอบดื้อและเอาแต่ใจนิดนึงนะครับ อยากได้อะไรก็จะมุ่งมั่นนะครับ หรือมีแรงปรารถนาที่จะได้สิ่งนั้นนะครับอยากได้อะไรใครอย่ามาขวางเด็ดขาดนะครับ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับ แม้สิ่งนั้นจะได้มาด้วยความยากลำบากนะครับ ก็จะยอมที่จะแลกมันมานะครับ และก็ยังเป็นคนที่ โกรธง่ายหายเร็วนะครับ ชอบทำอะไรก็คือชอบทำตรงๆนะครับ ไม่มีนัยยะแอบแฝงนะครับ อารมณ์ประมาณอยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำนะครับ บังคับให้ตาย ก็ไม่ทำ เพราะเพราะว่าไฟในตัวของคุณมาเองเนี่ยเป็นไฟที่แข็งแรงนะครับ ที่ไม่ยอมใครง่าย ๆนะครับ แล้วก็ตัวคุณมาเองก็มักจะเป็นผู้นำของคนอื่นๆอยู่เรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดู เดือนเกิดกันครับ คุณมาเองเป็นคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ กุมภาพันธ์เนี่ยอยู่ในช่วง ฤดูใบไม้ผลิครับ ซึ่งเป็นฤดูที่อบอุ่นนะครับ อากาศกำลังโล่งกำลังโปร่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นไม้กำลังเจริญเติบโต ซึ่งก็แปลว่า คุณมายชอบทำตัวสบายๆนะครับ เวลาคิดอะไรก็จะคิดแบบใสๆนะครับ มีความคล่องตัวนะครับ คิดอะไรก็จะพลิ้วมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ยามเกิดของคุณมายนะครับ ก็เป็นลักษณะของธาตุเดียวกันนะครับ ก็คืออยู่ในอากาศที่ปลอดโปร่งเช่นเดียวกันนะครับ แต่ เนื่องจากรูปดวง ของคุณมายเองนะเป็นคนธาตุไฟนะครับ ยังมีไม้นะครับมาก่อเกิดให้แข็งแรงอีกนะครับ ก็เลยทำให้คุณมายเป็นคนที่คิดมากนะครับ เป็นคน เป็นคนเวลาทำอะไรก็จะชอบคิดแล้วคิดอีกครับ คิดจนมึนนะครับ คิดแล้วก็ไม่ลงมือทำสักทีนะครับ ทั้งๆที่ อาจจะเห็นว่าทำแล้วได้เงินแน่ๆนะครับ ก็ก็ไม่ทำนะครับ เป็นคนที่ มีความไม่มั่นใจในตนเองนะครับ ซึ่งจะให้ดีนะครับ คุณมาเองเมื่อคิดอะไรนะครับ ก็ควรจะ ลงมือทำเลยนะครับ ทำทั้งทั้งทั้งที่ เราไม่พร้อมนะครับ เพราะว่า เมื่อเราทำแล้วเนี่ย เวลาลงลงมือทำไปแล้วเนี่ย แน่นอนว่าสิ่งที่ดีๆจะตามมานะครับ ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นแน่นอนครับ เวลา เวลาพูดนะครับ เราก็จะพูดเสียงดังนะครับ พูดตรงๆนะครับ บางที การพูดโพ่งๆออกไปเนี่ย อาจจะทำให้ อาจจะทำให้คนไม่ชอบเราด้วยก็เป็นได้นะครับ แต่คุณมายก็คือมีความกล้านะครับ แต่เวลาลงมือทำก็คือมักจะทำไม่ต่อเนื่องแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดู โงเ่เฮงห้าธาตุกันครับ ที่อยู่ในดวงครับก็คือ ธาตุไฟนะครับธาตุดินธาตุทองธาตุน้ำ และธาตุไม้นะครับว่า ทั้งห้าธาตุนี้ส่งผลอย่างไรในรูปดวงนี้นะครับเรามาเริ่มต้นที่ธาตุไฟกันครับ ธาตุไฟนะครับจะหมายถึงพี่น้องเพื่อนฝูงศัตรูคู่แข่งนะครับ เห็นว่าในดวงมีสี่ตัวนะครับที่ปรากฏอยู่ในดวง เมื่อธาตุไฟมันเยอะแล้วนะครับความต้องการ ไฟอีกก็ไม่ต้องการแล้วนะครับซึ่งก็จะถือว่าเป็นตัวเสียที่อยู่ในดวงนะครับก็หมายความว่าคุณมายมักจะมีพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับชอบมาแกล้งหรือมาเบียดเบียนนะครับหรือชอบมาฉกฉวยโอกาสนะครับ แย่งชิงผลประโยชน์อยู่บ่อยๆนะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบพูดจาปากหวานนะครับดังนั้นควรระมัดระวังคนที่พูดเพราะๆเอาไว้นะครับ อาจจะประมาณปากหวานก้นเปรี้ยวทำนองนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับเพราะว่าคุณมายเวลาพูด ชอบพูดตรงๆนะครับบางครั้งการพูดตรง คนจะไม่ชอบนะครับเวลาทำอะไรก็ จะเป็นคนที่มาคอยอิจฉาเรานะครับหรือประมาณ ประมาณเป็นหอกข้างแค่อยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ต้องระมัดระวังศัตรูคู่แข่งนะครับดังนั้นเวลา เราทำอะไรนะครับเราควรที่จะมีการฝึกขอโทษนะครับ ทำอะไรที่ผิดพลาดหรือซุ่มซ่ามนะครับก็ขอโทษนะครับฝึกบ่อยๆนะครับเพื่อว่าให้ศัตรูเราเนี่ยคือไม่ได้มันไส้เรานะครับ เหมือนกับว่าอาจจะเขาอาจจะให้อภัยเราอย่างเงี้ยครับ อันดับสองครับอันดับสองคือธาตุดินนะครับ ธาตุดินในนี้นะครับจะหมายถึงบุตรบริวารนะครับ เป็นความอดทนนะครับความใจดีนะครับจะสังเกตนะครับว่าในดวงไม่ปรากฏธาตุดินนะครับ โดยปกติธาตุดินนะครับมักจะมากับไฟนะครับก็แปลว่า เวลาคุณไม้จะทำอะไรครับก็มักจะใช้คนอื่นทำแทนนะครับซึ่งก็แปลว่าคุณไม้จะมีเพื่อนสนิทที่คอยเป็นที่ปรึกษาทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับทุกข์ปรับสุขหรือปรับทัศนคติต่างๆนะครับเพราะว่า ไฟตัวนี้นะครับจะระบายความร้อนลงดินนะครับหรือแปลอีกอย่างได้ว่าคุณไม้เองเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆนะครับจะเป็นคนที่คอยชี้แนะชี้นำให้กับเพื่อนๆพี่น้องนะครับคล้ายๆกับเราเป็น ศิลานีนะครับ ให้กับคนอื่นๆนะครับดังนั้นธาตุดิน ตัวนี้นะครับก็ถือเป็นธาตุดีนะครับ ต่อไปก็เป็นธาตุทองครับ ธาตุทองนะครับก็จะหมายถึงเงินหมายถึงรายได้หมายถึงทรัพย์สินผลประโยชน์ โชคลาภนะครับความกล้านะครับ ซึ่งก็แปลว่าคุณมาเองก็จะมีเงินที่เป็น รายได้พิเศษนะครับที่เป็นพิเศษพิเศษเป็นประจำนะครับ อาจจะมา มากกว่าเงินเดือนอะไรประมาณนี้นะครับก็คือมาบ่อยมาประจำนะครับเงินที่ได้มาอาจจะเป็นในเรื่องของ เงิน โอ ที หรืออาจจะเป็นเงินเบี้ยประชุม เป็นเบี้ยหวัดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับหรือเงินอาจจะเกิดจากที่อื่นๆนะครับที่ไม่ใช่เงินเดือนนะครับแต่เงิน ที่ได้มาก็จะไม่ค่อยเหลือนะครับ มันก็เกิดจากการที่เราได้นำไปใช้จ่ายในครอบครัวนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นธาตุที่สี่นะครับก็คือธาตุน้ำนะครับ ธาตุน้ำนะครับก็จะหมายถึงเครดิตหมายถึงความรับผิดชอบหมายถึงหน้าที่การงานนะครับ หมายถึงคู่ครองนะครับความกดดันนะครับก็จะเห็นว่า มีธาตุน้ำอยู่ในดวงนะครับก็แปลว่าคุณมายมักจะถูกกดดันอยู่บ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องแฟนเรื่องคนรักอย่างเงี้ยหรือ จากงานที่ทำอยู่นะครับมักจะถูกกดดันอยู่บ่อยๆนะครับซึ่งอาจจะทำให้เราเครียดได้ง่ายนะครับ หรือเวลาทำงานอาจจะมีกฎเกณฑ์มาบล็อกความคิดหรือตัวตนเราไว้นะครับทำให้เราต้องอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในเกณฑ์ของที่นั้นๆนะครับ เลยทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะครับดังนั้นความกล้าที่เรามีก็จะทำ ก็จะทำให้เรา ไม่มั่นใจในตัวเองนะครับและมันก็จะส่งผลทำให้สุขภาพเราแย่ด้วยนะครับ ดังนั้นธาตุน้ำจึงไม่เหมาะกับดวงนี้นะครับ ต่อไปเป็นธาตุสุดท้ายครับเป็นธาตุไม้นะครับ ธาตุไม้จะหมายถึง หมายถึงครูหมายถึงแม่หมายถึงความคิดหมายถึงสตินะครับหมายถึงหัวหน้าเจ้านายนะครับหมายถึงความรู้นะครับ ธาตุไม้ใน ธาตุไม้ในดวงนี้มีสองตัวนะครับก็เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงนะครับที่คอยเติมพลังของไฟนะครับก็แปลว่าคุณไม้ เกิดมา จะมีแม่และคนอื่นๆนะครับ มีมาคอยเอาดูแลเอาใจใส่นะครับซึ่งคนที่ดูแลเราไม่ใช่แม่โดยตรงนะครับอาจจะเป็นญาติพี่น้องของแม่ที่มา คอยช่วยเลี้ยงนะครับ อาจจะสลับกันไปสลับกันมานะครับ แต่เนื่องจากคุณมายเป็นคนดวงแข็ง จึงไม่ต้องการธาตุไม้มาช่วยทำให้ตนแข็งแรงขึ้นนะครับ ดังนั้นไม้จึงเป็นธาตุที่ไม่ต้องการนะครับ และขณะเดียวกันนะครับ แม่อาจจะคอย สั่งการคุณมากเกินไปนะครับทำให้ คุณมายเนี่ยรู้สึกอึดอัด นะครับได้เช่นกันนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ คราวนี้เรามาดู วงจรครับวงจรอายุนะครับ ช่วง อายุ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ปีนี้นะครับ เป็นธาตุ ไฟนะครับตัวนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่า มีพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ มาคอยทำให้เรา อึดอัดนะครับ และเงินก็เก็บไม่ค่อยอยู่นะครับ เกิดจากการใช้จ่ายที่อาจจะมากกว่าปกติด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ก็คืออายุ สี่สิบสี่ นะครับ ก็คือเกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์ที่ดีครับ คุณก็จะได้เงินประจำมากขึ้นนะครับ หรือคุณอาจจะได้เดินทางไปหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วได้เงินทองนะครับ หรืออาจจะได้ทรัพย์สินนะครับบางอย่างในปีนี้นะครับ แต่ก็หมายความว่า หลังจาก เดือนกุมภาพันธ์นะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบ ไปแล้วนะครับ ก็จะดีขึ้นนะครับ ก็ อีกวันนี้ก็ อีกนิดเดียวนะครับ ก็จะถึงแล้วก็จะผ่านแล้วนะครับ ก็หลังจากวันที่ ยี่สิบ ไปแล้วก็จะดีขึ้นครับสำหรับดวงนี้นะครับ ฉะนั้นนะครับ ดวงนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นคนดวงแข็งนะครับ ก็คือ จึงจะมาขอแนะนำนะครับ ในในการปรับดวงให้ดีขึ้นนะครับ การปรับดวงให้ดีขึ้นนะครับ ก็จะแนะนำในเรื่องของการ สีนะครับที่ใช้นะครับ สีที่ ถูกกับดวงนะครับ ก็จะมีสีน้ำตาลนะครับ โทนน้ำตาลนะครับ แล้วก็ สีน้ำตาลก็ สีขาวนะครับ สีขาว สีบรอนซ์ สีทองนะครับ สีก็ประมาณ คือธาตุ เนื่องจากว่าเป็นธาตุที่ที่ชอบธาตุดินกับธาตุทองนะครับ เลยแนะนำให้เป็นสีน้ำตาลนะครับสำหรับธาตุดินนะครับ เครื่องประดับก็เป็นประเภทหิน หรือเป็นสโตนนะครับ กลุ่มสโตนทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ ก็ ก็ดีนะครับ สามารถที่จะนำมาปรับได้นะครับ แล้วก็สีขาวสีบรอนซ์สีทองครับ คุณจีเวลาแต่งหน้าเนี่ยก็มักจะแต่ง ดูแลหน้าตานะครับดูแลหน้าตา ส่วนใหญ่นะครับส่วน body เนี่ยก็ เขาเรียกว่า คือดูแลเฉพาะหน้าตานะครับส่วนร่างกาย ก็ไม่ค่อยจะดูแลเท่าที่ควรนะครับแต่จะเน้นหน้าตาเป็นหลักนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ ประเภทวิบวับนะครับก็คือใส่ พวกที่เป็นโลหะอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นเป็นแหวนเป็นนาฬิกาเป็นเป็นต่างหูก็เป็นทองเป็นอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ดูโดดเด่นนะครับ อันนี้นะครับส่วนสีที่ห้ามใช้เลยนะครับก็กลุ่ม สีแดงนะครับสี ส้มนะครับโทนสีแดงทั้งทั้งหมดเลยก็คือไม่ควรใช้นะครับแล้วก็ โทนเขียวนะครับโทนเขียวก็คือไม่ว่าจะเขียวหัวเป็ดเขียวใบไม้เขียวใบตอง อะไรพวกนี้นะครับกลุ่มโทนเขียวห้ามใช้นะครับ แล้วก็โทนสีน้ำเงินสีฟ้านะครับหรือสีดำนะครับก็ไม่ควรใช้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า ไม่ถูกกับดวงนะครับ และที่สำคัญนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นคนธาตุไฟนะครับไฟในดวงแข็งแรงนะครับแนะนำให้ออกกำลังกายนะครับเพื่อให้เหงื่อนะครับได้ออกนะครับช่วยในการระบายนะครับจะทำให้เวลาเราออกแล้วเราจะรู้สึกว่าเราสดชื่นขึ้นนะครับ แล้วก็ยังทำให้หัวใจของเราแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็ ที่สำคัญนะคือเนื่องจากว่าคุณ มาเนี่ยเป็นคน ดวงแข็งนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรก็คือให้มีความมั่นใจในตัวเองนะครับให้มากนะครับ คืออย่าลังเลนะครับก็คือให้นึกอยู่สามคำนะครับก็คือ ต้องมี ต้องดีต้องได้นะครับให้นึกสามคำนี้ไว้นะครับเวลาทำอะไร คือต้องมีคือฉันจะต้องมี นะครับทำอะไรคือฉันต้องมีหรืออยากได้อะไรคือฉันต้องมี หรือต้องดีด้วยครับแล้วก็ต้องได้เงี้ย สมมติว่าเราโฟกัส ว่าภายในอีกสองปี หรือภายในปีหน้า เราต้องการรถหนึ่งคันหรือต้องการบ้านหนึ่งหลังเนี่ย เราก็โฟกัสไปเลยว่าเราจะต้องทำให้ได้เราจะต้องได้แน่นอนเงี้ย เราจะต้องหาเงินเกิดเราจะต้องไปหาเงินวันนี้ต้องมีแน่นะแน่ๆ ต้องได้แน่ๆเงินวันนี้ต้องมา นะครับคือใส่ความ เขาเรียกว่าใส่ความมั่นใจลงไปนะครับ ใส่ความมุ่งมั่นลงไปจะทำให้ดวงนี้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าดวงนี้มันถ้าเป็นคนดวงแข็งแต่จะเกิดความโลเล นะครับเกิดความไม่ไม่มั่นใจ เราต้องสละตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เวลาเราไปขอพระไปขอพรพระนะครับ ก็ควรที่จะขอโดยมีความมุ่งมั่นในการขออย่าลังเลหรืออย่าสงสัยว่าขอแล้วจะได้หรือเปล่าเนาะ อะไรเงี้ยเหมือนก็ขอถูกรางวัลที่หนึ่ง ไม่รู้ว่าขอคงไม่ได้หรอกมั้งอะไรประมาณเนี้ยคือคืออย่าลังเลแบบนี้นะครับ เวลาเราซื้อลอตเตอรี่หน้าวัดหรืออะไรก็แต่ วันนี้ไหว้พระบอกว่าขอถูกรางวัลที่หนึ่งหรือขอถูกรางวัลเนี้ยก็คือให้มีความมุ่งมั่นใส่ความมุ่งมั่นเลยไปใส่ความมั่นใจลงไปเลยว่า ฉันต้องได้ฉันต้องถูกแน่ๆฉันต้องถูกแน่ๆอะไรประมาณนี้นะครับ นั้นก็ดวงนี้ก็พยายามให้พรคนอื่นนะครับ เมื่อให้พรคนอื่นนะครับก็จะเป็นการดีนะครับอาจจะทุกๆเช้าให้ พรกับแฟนนะครับขอให้แฟนทำงานด้วยความราบรื่นต่างๆนานาอะไรเงี้ยจะไปแห่งหนต้นบนใดก็ขอให้มีความปลอดภัยอะไรเงี้ยก็พยายามอวยพรให้กับคนบ่อยๆนะครับเพราะว่าคำวาจาของเราเป็นวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นคนดวงแข็งนะครับเวลาพูดอะไรมักจะเป็นไปตามดวงนะครับ อันนี้คือคำแนะนำสำหรับดวงนี้นะครับ อย่างไรแล้วก็ควรที่จะต้องไปปรับนะครับอย่างไรแล้ว วันนี้นะครับเป็นการอ่านดวงของคุณมายนะครับวันนี้ก็จบการอ่านดวงแค่นี้ครับ ใครมีคำถามใครมีอยากจะรู้เรื่องดวงนะครับอยากจะให้อ่านดวงนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ อาจจะติดต่อตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับใต้ ลิงก์นี้นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ท้ายนี้นะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับทางกะบดฮวงจุ้ยนะครับก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆจากพวกเรานะคะ